ครับก็สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ แนวหินกันคลื่นนะครับ ที่ท่าเรือน้ำลึกจังหวัดสงขลานะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลามันห้าโมงเย็นนะครับห้าโมงกว่าๆแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาลองตีสากแถวนี้กันดูนะครับ แถวนี้มีมันมีสากขึ้นขึ้นตลอดนะครับ แถวนี้แต่ว่า เราไม่ค่อยได้มานะครับ มีเรือนะครับ ปกติจะมีเรือมาจอดจอดข้างนอกนะครับ แล้วก็ตีเข้ามาตรงโขดหินนะครับ ได้สากนะครับ ได้สากค่อนข้างบ่อยนะครับ ตอนนี้ก็นั่งรอนะครับ นั่งรอดูว่าจะมีปลาสากขึ้นไหมนะครับ แต่ว่ายังไม่มีวี่แววนะ ยังไม่มีไม่มีวี่แววโดดสักตัวเลยนะครับ ลมแรงด้วย ไม่ค่อยเป็นตีเท่าไหร่ เดี๋ยวก็มาติดตามชมกันดูนะครับว่า วันนี้นะครับ ที่มา แนวหินใกล้ขึ้นสงขลานะครับ จะมีแต้มให้เราได้ชมไหมนะครับ เหยื่อของเรานะครับ เดี๋ยวเราก็จะใช้เป็นเหยื่อเพนซิลนะครับ ตัวอเมซอนก่อนนะครับ เราจะตีผิวน้ำดูก่อนนะครับ ปลากระบอกเยอะมาก นะครับปลากระบอกวิ่งดูนะวิ่งเป็นเส้นเป็นเส้นเลย ปลากระบอกเยอะมากนะ เดี๋ยวปลาสากมันน่าจะขึ้นบริเวณนี้นะบริเวณหน้าหน้าหินนี่นะครับ ดูนะโอ้ยขึ้นตรงนี้แล้ว โอเค จะยังไงดี เดี๋ยว เดี๋ยวเราตีฝั่งนี้นะ เดี๋ยวเราลองตีจากฝั่งนี้นะครับ ไปฝั่งนู้นดีกว่าก่อนนะครับ ปลามันจะอยู่บริเวณนี้นะครับ มันจะไม่อยู่บริเวณด้านนอกนะ มันจะอยู่บริเวณหน้าหินแบบ ตรงนี้นะ มันมาไล่จับไอ้ปลากระบอก ปลากระบอกเยอะมาก นี่เป็นฝูงเลยครับ โอ้ยโอ้โหตกใจหมดโอ้โห เยอะมาก ปลากระบอกเยอะมาก น่าจะมีปลาใหญ่มาไล่นะครับปลากระบอกตัวนี้ตื่นมากนะ อุ้ย เฮ้ย อายะ โอ้โห ว่าแล้วเชียว อยู่ตรงนี้ เมื่อกี้มันจับอยู่อยู่สหลังเนี่ยหางเสือเนี่ย เมื่อกี้มันจับอยู่หลังเรือเนี่ย
ไม่ทันรู้ดิอ่ะ
<laughs>
ไม่ต้องข้ามไปเลยเลยหรอก เอาวันนี้ไม่ได้ รับเลยรู้ได้เพชรมาไงบ้าง
ไม่มีใครมาวันนี้ไม่มีใครว่าง ไม่ใช่วันหยุดวันนี้
ทำอย่างเงี้ย
นั่งเรือเหมือนกัน
ใช่นั่งเรือมาส่ง
กลับกี่โมงแล้วนะ
เนี่ยเดี๋ยวประมาณทุ่มครึ่ง
เรือในไหนในบ้านลีเนี่ย
ใช่ จับโดนสายสลิงนะครับดูนะครับ อืมสลิงเกือบขาดเสียดายมาก ตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มกว่าแล้วนะครับเดี๋ยวเรา น่าจะกลับกันก่อนนะครับ ไว้วันหลังนะเดี๋ยวค่อยมาแก้มือกันใหม่นะครับ มัน ลมแรงมากเลยวันนี้ ไม่ค่อยเป็นตีเท่าไหร่ แล้วก็เรือของเนี้ยนานาก็มาจอดด้วยนะครับนานาก็มาเฝ้าตกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรารอชมผลงานของนานาพรุ่งนี้ดีกว่า เสียดายตัวเมื่อกี้มาก จับโดนสายสลิงนะครับไม่โดน ไม่โดนเหยื่อถ้าโดนเหยื่อเนี่ยโอกาสได้สูงมาก มืดตึบเลย วันนี้ทั้งโขดหินข้างบนเนี่ย ไม่มีใครเลยนะครับมีเราคนเดียวเลย <laughs> ลมก็แรงมากดีฝนไม่ตกนะครับถ้าฝนตกลำบากเลยครับ